สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะพี่นุ่นจะมาแบ่งปัน ตัวนี้ค่ะเป็น เกี่ยวกับความงามวันนี้จะเน้นเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะ คือเป็นสินค้าที่ใช้แล้วรู้สึกประทับใจนะคะ วันนี้นะคะพี่นุ่นจะมาแนะนำโฟมตัวนี้ค่ะ เพราะพี่นุ่นใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆค่ะ อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ โฟมตัวนี้ค่ะเป็นโฟมที่ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ คืออยากจะบอกว่า ล้างหน้าแล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ คือไม่มันไม่แห้งเลยค่ะ พี่นุ่นชอบตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ หลอดนี้ค่ะใช้มาประมาณสองเดือนค่ะยังไม่หมดเลย อันนี้คือหลอดใหม่นะคะ พี่นุ่นเพิ่งสั่ง คือ เขาจะมี กลิ่นหอมละมุนนะคะ แล้วก็เราก็ หยดแค่ หยดนิดเดียวนะคะ แล้วก็ ผสมกับน้ำถูถูที่มือแล้วก็ล้างหน้าแบบสะอาดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ มันชุ่มชื้นน่ะมันมันชอบอะค่ะ พี่นุ่นก็อยากจะ แนะนำเลยนะคะของแอมเวย์ค่ะ เป็นสินค้าที่ใช้แล้วรู้สึกชอบมากๆค่ะ ทั้งวิตามินโปรตีนแล้วก็เครื่องสำอาง พี่นุ่นเปิดใจใช้ของแอมเวย์มาได้ประมาณสองเดือน คือชอบทุกตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ยาสระผมครีมอาบน้ำโลชั่นน้ำหอมเขามีทุกอย่างเลยค่ะ ของทำความสะอาดในบ้านพวก ล้างจานถูพื้นเช็ดกระจกเนี่ยค่ะ ก็คือตอนนี้ที่บ้านจะเป็นของ แอมเวย์ หมดแล้ว ก็คือเริ่มต้นจากการทำธุรกิจก็คือจากการที่เราใช้ใช้ดีบอกต่อเราก็สามารถ ทำธุรกิจได้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้พี่นุ่นก็อยากจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครสนใจหรือว่าอยากจะใช้ก็ มันมีเขาเรียกอะไร สามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลกค่ะ ถ้าอยากจะทำธุรกิจกับ กับ แอมเวย์ หรือว่ากับคนที่ คุณรู้จักเกี่ยวทำ แอมเวย์ อยู่แล้วก็สามารถติดต่อเขาได้นะคะ ตอนนี้นุ่นก็ทำ แอมเวย์ อยู่ค่ะ ก็ทำที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ตอนนี้ แอมเวย์ มาขยายตลาดที่ยุโรปนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งได้ทุกประเทศเลยค่ะ ที่มี แอมเวย์ ส่วนมากยุโรปก็จะเกือบทุกประเทศค่ะที่จะมี แอมเวย์ ศูนย์ แอมเวย์ ตั้งอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจยังไงก็ ลองสอบถามและติดต่อคนที่ท่านรู้จักนะคะ ที่เคยทำ แอมเวย์ หรือว่าติดต่อสอบถามกับนุ่นก็ได้จะยินดีให้คำปรึกษานะคะ คือใช้ดีบอกต่อบอกว่ามันสุดยอดมากๆเลยค่ะ ผิวพรรณดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ วันนี้ พี่นุ่นก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกด ให้กำลังใจเข้ามาชม ให้กันนะคะ ก็ขอขอบคุณจากใจค่ะ สวัสดีค่ะ